คำใหม่บทที่ 12 ประชาธิปไตยใบเล็ก นโยบาย นโยบาย ประชาธิปไตย ประชาธิปไตย พฤติกรรม พฤติกรรม พันเผ่า พันเผ่า ระเบียบ ระเบียบ รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญ สันติ สันติ สิทธิพิเศษ สิทธิพิเศษ เสรี เสรี อนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ เคารพ เคารพ สำคัญ สำคัญ กฎหมาย กฎหมาย ทุกภัย ทุกภัย ปฏิบัติ ปฏิบัติ พิจารณา พิจารณา สนุกสนาน สนุกสนาน ผู้สมัคร ผู้สมัคร พฤติกรรม พฤติกรรม ต้นไทร ต้นไทร